สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยาติไก่ ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ของจังหวัดสุรินทร์เป็นเสื้อที่ เป็นผ้าพื้นธรรมดานะคะ อันนี้เป็นผ้าพื้นธรรมดา ค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดผ้าไหมนะคะ วันนี้ก็มีธุระออกไปข้างนอกนะคะ ไป ทำงานนะคะ ไปทำงานก็เลยได้แต่งตัวสวยมา กลับจากงานก็มาทำวิดีโอต่อนะคะค่ะสำหรับไม่มีอะไรนะคะ เราก็ วันนี้จะเป็นการยกผ้าสามตะกอนะคะ จะขออนุญาตยกผ้าสามตะกอ เป็นผ้าสามตะกอดีกว่านะคะ ก็จะเป็นผ้าสามตะกอ ที่เป็นผ้าไหมแท้ในจังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนี้ไม่ใช่เป็นผ้าของบ้านสวาย นะคะ จะเป็นผ้าไหมแท้ในจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นสามตะกอที่ราคาเบาๆซอฟลงมานิดหนึ่งนะคะสำหรับพี่ๆที่ มีความอยากได้นะคะในเรื่องของผ้าไหม แต่ ยัง เหมือนกับว่าอยากได้ราคาที่ถูกลงมานิดหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่ของบ้านสวายนะคะ ก็ยาติกาก็จัดให้นะคะ ให้กับพี่ๆที่ อยากจะใส่ผ้าไหมนะคะ แต่ว่ายาติกาขอราคาที่ลงมานิดหนึ่งได้ไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ได้นะคะค่ะสำหรับ นะคะผืนแรกนะคะ ผืนนี้นะคะยาติกาไปอาบน้ำยามาแล้วนะคะ อาบน้ำยามาแล้วนะคะผิวเชียวนะคะผิวเชียวนะคะ ผืนนี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็จะเป็นสีออกสีเขียวนะคะ ไปอาบน้ำยามาก็จะไม่เป็นเขียวปื๋อเลยนะคะ แต่จะเป็นสีออกสีเขียวสวยงามมากนะคะ ผืนนี้นะคะ แล้วก็เนื้อผ้าก็จะพลิ้วนะคะพลิ้วเงางามสวยนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าสามตะกอนะคะพี่ๆเป็นผ้าสามตะกอนะคะ นี่นะคะ เป็นผ้าสามตะกอ เนื้อก็ ไม่ถึงกับว่าบางมากนะคะ แล้วก็ไม่หนามากนะคะ ก็ตามสัดส่วนตามราคา แต่ว่ายาติกาอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่แล้วเงางามนะคะ โดยเฉพาะเนื้อผ้าเขานะคะ เงางามสวยงามมากนะคะ อันนี้นะคะผิวเงางามมากนะคะยาติกาจัดให้พี่ๆเลยนะคะ ว่าสำหรับเศรษฐกิจยุคนี้นะคะ ก็ผืนนี้นะคะเป็นผืนแรกนะคะ อยู่ในราคานะคะ 1,900 นะคะ 1,900 บาทนะคะ ผืนนี้นะคะ ผืนที่1นะคะ 1,900 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักแล้วก็สอบถามยาติกามาได้นะคะ ผืนที่1นะคะ 1,900 บาทยาติกาอาบน้ำยาให้ฟรีเรียบร้อยนะคะ แล้วเป็นผ้าที่นิ่มนะคะ เวลาพี่ๆไปตัดก็จะต้องให้เขาซับผ้ากาวนะคะ ผ้ากาวที่ใช้นะคะ โดยส่วนมากนะคะ ถ้าเป็นร้านที่เรามีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจนะคะ จะเป็นผ้ากาวจะมีอยู่หลายแบบนะคะพี่ๆ ผ้ากาวที่เป็นผ้ากาวอย่างดี กับผ้ากาวที่เป็น ผ้ากาวแบบแข็งนะคะ พี่ๆจะต้องให้เขาซับผ้ากาวที่เป็นผ้ากาวอย่างดีราคาต่างกันไม่เท่าไหร่นะคะ ก็จะได้ผ้าไหมที่เป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ สวยงามนะคะไปใส่นะคะ สามารถใส่ไปวัดหรือไปที่ไหนก็ได้นะคะ อันนี้ญาติกาลดราคาให้เป็นพิเศษนะคะ 1,900 บาทนะคะ ใส่ไปแล้วพลิ้วนะคะ อาบน้ำยาแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ ผืนถัดไปค่ะ ผืนนี้นะคะ ผืนนี้ญาติกาก็อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผืนนี้นะคะจะเป็นผ้าไหม3ตะกอนะคะ ผ้าไหม3ตะกอนะคะ นี่นะคะ ดูลายนะคะ เนื้อผ้าญาติกาก็คิดว่านะคะ ก็พอใช้ได้นะคะ พอใช้ได้นะคะ อาจจะไม่สวยงาม หรือว่าแล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนชอบก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคนที่จะชอบนะคะ บางท่านจะชอบสามตะกอมากกว่าที่ยกดอกนะคะ ก็ผืนนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ เนื้อผ้านะคะเนื้อผ้าอันนี้ผ้าอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่2นะคะ จะอยู่ที่ราคา 2,000 บาทค่ะ นะคะ อยู่ที่ราคา 2,000 บาทนะคะ สนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ผืนที่2ต่อไปค่ะ ผืนที่3นะคะ ผืนที่3ผืนนี้ญาติกาก็อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผืนที่3นะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้ว พลิ้วสวยงามมากนะคะ พลิ้วสวยงามมาก นะคะ ผืนที่3นะคะ ผืนนี้ค่ะ ผิวนะคะ เนื้อผ้าผิวสวยงามนะคะ เป็นผ้าไหมแท้ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมแท้ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ผืนนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาทนะคะสำหรับพี่ๆนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ผืนนี้สวยค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ แต่เนื้อผ้าเขาจะบางนิดหนึ่งนะคะ เวลาไปตัดก็ให้เขาซับผ้ากาวให้ก็จะดูสวยนะคะ สวยงาม อย่านะคะ ผืนถัดไปค่ะ ผืนที่4นะคะ ผืนที่4ผืนนี้นะคะไหมพุ่งนะคะ จะเป็นไหมบ้านนะคะ เป็นไหมบ้านเป็นลายเล็กๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ ใส่ไปแล้วนะคะ ยติกาทดสอบแล้วกับ เวลาใส่ออกข้างนอกนะคะก็จะเป็นแสงนะคะ เป็นสีทองนะคะ ประกายสีทองแวบๆเลยนะคะ ประกายสีทองนะคะ สวยงามนะคะ ประกายสีทองนะคะ นี่ดูนะคะ จะเป็นลายเล็กๆนะคะลายดอกพิกุลเล็กๆสีทองนะคะเนื้องานนะคะจะเป็นผืนนี้นะคะจะเป็นงานทอมือนะคะทอเป็นทอกี่โบราณนะคะ ทอกี่โบราณนะคะผ้า นะคะ ผ้าไหมพุ่งนะคะ จะเป็นไหมบ้านนะคะส่วนยืนนะคะก็น่าจะเป็นไหมจุนนะคะแต่ว่าเป็นคนแก่โบราณนะคะทอนะคะแล้วก็ มีเชิงด้วยนะคะ นะคะ ผืนนี้นะคะ อาบน้ำยาพร้อมส่งเรียบร้อยนะคะอาบน้ำยาพร้อมส่งเรียบร้อยค่ะ นะคะเป็นสีทองสวยงามมากค่ะเป็นผืนเล็กๆนะคะเป็นลายดอกเล็กๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบนะคะลายเล็กๆนะคะลายเล็กๆผืนสีทองนะคะ สวย นี่นะคะ ผืนนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 2,400 บาทนะคะ 2,400 บาทนะคะจะมีอยู่ 4 ผืนนะคะจะมีอยู่4ผืนนะคะเหมือนกันนะคะแต่ว่าสีมันจะต่างกันก็คือ พิกุลหนึ่งนะคะสีจะเข้มอีก พิกุลสีเข้มก็จะมีอยู่2ผืนพิกุลสีออกไปทางเหลืองๆแดงๆนี้ก็จะมีอยู่2ผืนนะคะ นี่นะคะ เป็นลายเล็กๆนะคะดอกพิกุล นะคะ เป็นไหมบ้านทั้งหมดนะคะ เป็นไหมบ้านทั้งหมด นะคะเห็นไหมคะ เป็นไหมบ้านนะคะ เงาสวยมากค่ะอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะเงาสวยมากนะคะ อันนี้จะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ สีละ2ผืนนะคะผืนละ 2,400 บาทนะคะ เป็นไหมบ้าน อันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ อีกผืนหนึ่งนะคะผืนนี้ผ้านุ่มมากนะคะ ผืนนี้ผ้านุ่มมากนะคะดอกพิกุลนะคะ ผืนถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกพิกุลเหมือนกันนะคะ แต่เป็นคนละสีนะคะ เป็นคนละสี นะคะ ผืนนี้จะอยู่ที่ราคา 2,200 บาทนะคะ 2,200 บาทนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ต่อไปค่ะ ผืนนี้ค่ะ ผืนถัดไปนะคะ ผืนนี้ นะคะ ผืนนี้เป็นผ้าที่สวยงามมากๆนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เห็นไหมคะสามตะกอผืนนี้แบบสวยจริงๆนะคะ สวยจริงๆ ผืนนี้ญาติกาอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้ว นะคะ ผืนนี้นะคะ ดูนะคะ ผืนนี้จะอยู่ที่ราคา 2,300 บาทนะคะ พี่ๆ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถแคปหน้าจอสอบถามได้นะคะ ในราคา ก็ ผืนแต่ละผืนนะคะ ญาติกาจะคัดผ้ามาก่อนนะคะ แต่ว่าความแตกต่างของผ้านะคะ ของผ้าจะแตกต่างในแต่ละพื้นที่ในขั้นตอนของการทำนะคะ พี่ๆนะคะ ถ้าเป็นผ้าสามตะกอของบ้านสวายจะเหยียบเหาะเนี่ยเนื้อผ้าเขาจะนุ่มมากนะคะ นุ่มนุ่มมันเป็นมันเหมือนกันกับคนละแบบ อันนี้เป็นเหยียบเหาะสามตะกอเหมือนกันนะคะ ของบ้านสวายจะเป็นเหยียบเหาะนะคะ แต่ว่าของจังหวัดสุรินทร์ในเขตอื่นๆนะคะ ก็จะไม่ได้เหยียบเหาะนะคะ แล้วก็มันจะแตกต่างในขั้นตอนของขั้นตอนของการทำการย้อม แล้วก็การทอนะคะ จะทำให้เส้นไหมอ่ะไม่เหมือนกันนะคะ เส้นไหมความแข็งหรือว่า ลักษณะของเส้นไหมไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นผ้าไหมแท้ไหมก็เป็นผ้าไหมแท้เหมือนกันนะคะ เป็นผ้าไหมแท้แล้วก็ พอใช้ไหมก็โอเคค่ะ ในระดับหนึ่งนะคะ สามารถพอใช้นะคะ ก็ใส่ไปแล้วก็ดูสวยงามเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 2,300 บาทนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ผืนถัดไปค่ะ สีสันสดใสมากนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบสีนะคะ สีสดใสนะคะ ผืนนี้นะคะ ญาติกาอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้ว สีสันสดใสน่ามองมากนะคะ สวยนะคะ สวยมามากนะคะ นี่นะคะ ผืนนี้นะคะ ผืนนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา เดี๋ยวนะคะ ผืนนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 2,000 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ สีฟ้านะคะ จะอยู่ที่ราคา 2,000 บาทค่ะ เป็นผ้าไหมแท้ของสุรินทร์นะคะ ต่อไปค่ะสีดำทอง นะคะ สีดำทองเห็นไหมคะพี่ๆสวยมากเลยนะคะสีดำทองผืนนี้นะคะ เป็นผ้าไหมแท้นะคะยติกาอาบน้ำยาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยติกาอาบน้ำยาให้เรียบร้อยนะคะสวยงามมากๆนะคะดู นะคะ นี่นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะเนื้อผืนนี้เนื้อดีด้วยนะคะเนื้อดีด้วยนะคะ ถ้าเอาไปตัดก็ คือทุกผืนนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าของยติกานะคะของสวายหรือว่าอะไรนะคะก็จะต้องซับผ้ากาวนะคะ ช่างเขาจะซับผ้ากาวให้เรานะคะทุกผืนนะคะ ผ้าจะสวยมากนะคะ ดูนะคะ ผ้าจะสวยนะคะ ผืนนี้อยู่ที่ราคา 2,200 บาทนะคะ 2,200 บาทค่ะ ท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ นะคะ ผืนถัดไปค่ะสีชมพูเนื้อผ้าหนามากนะคะสวยงามมากค่ะ สีชมพูผืนนี้นะคะนี่นะคะ สีชมพูนะคะ นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยนะคะผืนนะคะเพราะว่ายติกาอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ สีชมพูสดใสนะคะสวยงามมากนะคะผืนนี้ นะคะ จะอยู่ที่ราคา 2,200 บาทนะคะผืนนี้ นี่นะคะ ผืนนี้นะคะเป็นลายกระต่ายนะเชิงกระต่ายนะคะ อันนี้เชิงเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ ชมพูขาวนะคะสวยงามมากนะคะ 2,200 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ ยติกาชอบมากเลยผืนนี้ พี่มีดูสิเงามากเลยนะคะเนื้อผ้าเขาจะเงาวับๆเลยนะคะ สีน้ำเงินเชิงนะคะแล้วไม่มีด่างด้วยนะคะไม่มีด่างด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยมากเนื้อผ้าเขาสวยมากเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ นี่ดูนะคะ ไม่มีด่างด้วยนะคะ นี่นะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะอยู่ที่ราคา 2,200 บาทนะคะ ผืนนี้ค่ะ นะคะ ผืนถัดไปค่ะ เป็นผืนนี้นะคะ นี่ลายนาคีนะคะ ลายนาคี นะคะ ผืนนี้ก็อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผืนนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 2,200 บาทนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามญาติกามาได้นะคะ นี่ลายนาคีนะคะ นี่ นะคะ 2,200 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ ผืนถัดไปนะคะ จะเป็นลายหยดน้ำนะคะ เนื้อผ้าจะบอกว่าเนื้อผ้านี้นะคะ เป็นหยดน้ำสีธรรมชาตินะคะพี่ๆ เป็นลายริ้วนะคะ สีกะปินะคะ สีธรรมชาติเนื้อผ้าหนามากนะคะ เนื้อผ้าหนามากๆ แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ ผิวมากเลยนะคะ เนี่ยผิวมากนะคะ แล้วก็สวยมากนะคะ อันนี้มันเป็นผ้ามัดนะคะ เป็นผ้ามัดที่เขามัดลายอย่างดีเลยนะคะ สวยแล้วก็ผ้าทอหนามากนะคะ ผืนนี้ นะคะ ผ้าทอหนาแล้วก็สวยมากค่ะ นะคะ สนใจนะคะ สอบถามได้นะคะ ผืนละ 2,200 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็จะเป็น ผ้าถัดไปนะคะ อันนี้ผ้าสามตะกอนะคะ เหยียบเหาะนะคะ ของบ้านสวายนะคะ ผืนนี้นะคะจะเป็นผืนเรียบเนื้อแน่นแล้วก็สวยมากนะคะ พริ้วมากอันนี้ไม่ได้อาบน้ำยานะคะ แต่จะสวยมากนะคะ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ ของบ้านสวายค่ะ นะคะ ผืนนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 3,200 บาทนะคะ 3,200 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ สามตะกอเหยียบเหาะของบ้านสวายค่ะ นะคะ ผืนนี้นะคะ ผืนถัดไปค่ะ จะเป็นสามตะกอ แบบโบราณเนื้อผ้านิ่มมากค่ะ ผืนนี้ นะคะ พุ่ง ทั้งพุ่งและยืนนะคะ เป็นไหมบ้านนะคะ เป็นไหมบ้านแบบโบราณมากนะคะ พุ่งและยืนเป็นไหมบ้านหอมมากเลยนะคะ แต่ว่าเอาไปให้เขาเย็บเขาเย็บผิด เย็บเป็นถุงมาเลยนะคะ เย็บเป็นถุงมาเลยเรียบร้อยนะคะ พุ่งและยืนนะคะ เป็นไหมบ้านแล้วก็เนื้อเนียนแน่นสวยมากค่ะ เนี่ยพริ้วมาเลยนะคะ เนื้อเนียนแน่นนะคะ ทางร้านเอาไปเย็บริมนะคะ เขาเย็บให้มาเป็นถุงผ้ามาเลยนะคะ เย็บริมเป็นถุงผ้ามาเลยนะคะ แล้วก็สวยมากค่ะ ผืนนี้นะคะ ผืนนี้นะคะ พุ่งและยืนเป็นไหมบ้านน่าจะประมาณ 20-30 ปีแล้วนะคะ แล้วผ้าสวยมากค่ะพี่ๆดู นะคะ ผ้าสวยมากนะคะ เป็นทอฟืม โบราณโบราณโบราณมากๆนะคะ ทอฟืมโบราณมากๆนะคะ ผืนนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา 3,000 บาทนะคะ อันนี้ไหมบ้านทั้งพุ่งและยืนเลยนะคะ ทั้งพุ่งและยืนนะคะ สามตะกอนะคะ วันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องสามตะกอ ต่อไปค่ะ เป็นผ้าไหมเก่าเก็บนะคะ เป็นผ้าไหมเก่าเก็บนะคะ ผืนนี้นะคะ สอดริมบนล่างนะคะ สอดริมบนล่าง ผ้าไหมเก่าเก็บนะคะ เก่านี่นะคะ อันนี้ลายอะไร ลายแหวนเพชรนะคะ ลายแหวนเพชรนะคะ ผืนนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา ผืนนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา 2,800 บาทนะคะ ผืนนี้ค่ะ นะคะ จริงๆแล้วญาติกาไม่ค่อยจะคุ้นกับผ้าสามตะกอของที่อื่นนะคะ เราจะคุ้นกับผ้าสามตะกอของบ้านเราแล้วก็หกตะกอมากกว่านะคะ เราก็เลยแต่ว่าเห็นผ้ามันเป็นผ้าโบราณแล้วก็สวยดีนะคะ สวยดี ก็เลย ลองเลือกเข้ามานะคะ ลองเลือกเข้ามาเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะสามตะกอนะคะ สามตะกอที่เป็นสามตะกอเก่าเก็บแบบโบราณนะคะ อันนี้ลายแหวนเพชรนะคะ อยู่ที่ราคา 2,800 บาทนะคะ สนใจสอบถามได้นะคะ ต่อไปค่ะเป็น จะเชิงเกล็ดเต่านะคะ นี่นะคะ ผืนนี้นะคะ ผืนนี้นะคะ เป็นไหมทอมือ นะคะ หน้ากว้างมากนะคะ สวยนะคะ ต้องมาแบบนี้ นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ผืนนี้นะคะ ผืนนี้จะอยู่ที่ราคา 2,800 บาทนะคะ หอมนะคะ 2,800 บาทค่ะ แล้วก็จะมีไหมบ้านอีกผืนหนึ่งนะคะ ไหมบ้าน อันนี้ก็3ตะกอเหมือนกันนะคะ เป็นผ้าโฮล ไหมน้อยนะคะ อยู่ที่ราคา 2,800 บาทนะคะ ไหมโฮลน้อยนะคะ เนื้อนิ่มๆนะคะ อันนี้ขนาดยังไม่อาบน้ำยานะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ 2,800 บาทค่ะ ผืนถัดไปค่ะ เป็นผ้า โคมไฟนะคะ ลายโคมไฟนะคะ โคมไฟ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ เงาสวยๆนะคะ เงาสวยมากนะคะพี่ๆนะคะ เงาสวยมากนะคะ ผืนนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา 2,200 บาทนะคะ ลายโคมไฟนะคะ นี่นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ เนื้อเนียนมากเลยนะคะ เนื้อเนียนมาก นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ญาติกาก็จะขออนุญาตนะคะ ยกผ้าเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะ พี่ๆแม่ๆนะคะ ที่ได้รับผ้าไปแล้วก็ส่งข้อความมาบอกญาติกานะคะ ว่าผ้าสวยมากนะคะ ที่เป็นผ้าบ้านสวายนะคะ แล้วก็ผ้าที่รับไปนะคะ แล้วก็ได้รับของแล้วก็แจ้งมานะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนนะคะ น้ำยาซักผ้าไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันถัดไปนะคะ ญาติกาก็จะขอยกเป็นผ้าของบ้านสวายนะคะ ผืนไหนท่านไหนนะคะที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักนะคะไลน์นะคะ หรือว่าโทรสอบถามได้นะคะที่ 0839476915 ค่ะ ส่วนในเรื่องการจัดส่งนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พี่ๆแม่ๆนะคะ ญาติกาจะจัดส่งให้นะคะ โดยเร็วโดยพลันเลยนะคะ ยกเว้นจะมีผ้าบางผืนที่ลูกค้ามีความประสงค์ที่จะอาบน้ำยานะคะ ก็จะแจ้งมาต่างหากก็อาจจะเลทไปนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็จะไม่ให้นานจนเกินไปนะคะ จะพยายามเร่งทางร้านให้เร่งในเรื่องของการอาบน้ำยาให้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ญาติกาก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้ดูแลดูแล้วก็อุดหนุนสินค้านะคะค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ 25 นาทีพอ